โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะฮะที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP นะครับผมและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมไปไหนกันมาบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าแบบเอาดอกไม้ไปให้แฟนบอกรักแฟนอะไรประมาณนี้บอกได้เลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูของใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมทั้งของสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ของสัปดาห์หน้าว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับในส่วนของเทศกาล Devil May Cry นะครับ Free Fire X Devil May Cry ก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่ามีไฮไลท์กิจกรรมอยู่นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตัวชุดที่ผมใส่อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นชุดดันเต้นะครับตัวนี้ก็จะเข้ามาในวันที่ 17 นะครับผม 17 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 26 นั่นเองนะครับผมนะชุดก็ถามว่าถ้าใส่แยกเนี่ยอะไรดีบ้างผมว่า 1 เลยทรงผมนะครับแล้วก็ 2 เลยเนี่ยคือตัวเสื้อนะครับตัวเสื้อเนี่ยใส่แยกค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมแต่ว่า เอฟเฟกต์เนี่ยครับผมเอฟเฟกต์ผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะแสดงก็ต่อเมื่อเรายิงศัตรูนะครับผมเราโจมตีศัตรูหรือว่าเราฟันเล่นเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบเอฟเฟกต์ Six Skill Apocalypse Savage Six Skill อะไรประมาณเนี้ยแหละนะครับผมมันจะขึ้นตลอดที่เรายิงเลยนั่นเองนะครับผมใครที่แบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบรกหูรกตาน่าจะไม่ชอบนะครับผมแต่ผมว่าชุดมันก็ถือว่าเท่ดีนะครับชุดตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ชุดเต็มเนี่ยผมได้ลองใส่ไปให้ดูแล้วเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเวลาใส่แบบ เต็มๆนั่นเองนะครับสำหรับเซตดันเต้นะครับซึ่งชุดตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะครับผมว่าเป็นชุดที่จะแถมท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนกับเซตหมาป่าท่าตัวนี้เลยนั่นเองที่มันมากับตัวชุดหมาป่านั่นเองนะครับอันนี้ก็มาพร้อมกับชุดดันเต้นะครับผมเป็นตัว Devil Trigger นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่อยู่ในเกม Devil May Cry ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นร่างแบบร่างปีศาจอะไรประมาณนี้นั่นเองถ้าถามว่ามาแบบไหนนะครับผมตอนนี้นี่มีโอกาสมาได้2แบบด้วยกันแบบแรกนะครับผมอย่างที่เซิร์ฟอื่นที่แบบเยอะๆเลยนะที่เอาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมโทเค็นกาชานะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่คิดว่ามันมาแบบนี้เพราะอะไรนะครับผมคิดว่ามันจะมาแบบหอคอยโทเค็นนะครับผมหรือว่า token tower หรือว่าที่เรียกกันก็คือโทเค็น3เหรียญหรือโทเค็น5เหรียญนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับผมที่เป็นตัวโทเค็นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวชุดเนี่ยมันจะมีตัวท่าเต้นนะครับผมที่อยู่ในกิจกรรมด้วยนะครับท่าเต้นอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับโอ้โหท่าเปิดตัวมันอย่างเท่เลยนะผู้ชมคือผมอยากให้ในเกมเนี่ยเอาดาบตัวนี้เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ว่า คือ GM น่าจะแบบว่าคิดว่าแบบมันน่าจะไม่ใช่คาตานะเขาก็เลยไม่เอามาใส่เป็น skin คาตานะอะไรแบบนี้ละมั้ง แล้วก็ถ้าอีกอย่างถ้าเอามาในคาตานะเนี่ยมันอาจจะเล็กไปด้วยสำหรับดาบตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะตัวกิจกรรมนะครับผมที่บางเซิร์ฟเอาเข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้แล้วผมคิดว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะมาแบบนี้ด้วยนะครับผมจะมีของรางวัล 3 อันนะครับผมสำหรับผมคิดว่านะผมว่าตัวปืนที่อยู่ในอันดับ2เนี่ยน่าจะเป็นตัวท่าเต้นนะครับผมน่าจะเป็นตัวท่าเต้นอีกตัวหนึ่งแล้วก็รางวัลสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวชุดนะครับผมดันเต้แล้วก็มีท่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในเซตดันเต้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นแบบนี้แหละสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมเป็นหอคอย3เหรียญนะครับผมแล้วก็ท่าเต้นที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ในกิจกรรมด้วยก็คือจะเป็นท่าเต้นตัวนี้เลยนะครับนี่กวนมากนะครับผม Shall we dance นะครับมาเต้นด้วยกันไหมนะฮะนี่น่ารักมากๆเลยนะครับมีแบบมีกลีบกุหลาบนะครับผมหล่นลงมาด้วยนะครับแบบเต้นแบบกวนๆนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ Apocalyptic นะครับผม Savage แล้วก็ Six Skill เหมือนกับเอฟเฟกต์ชุดของ Nero แล้วก็ดันเต้เนี่ยอยู่ในท่านี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเซตสุดท้ายนะครับที่เป็น collab กับ Devil May Cry นะครับผมแล้วก็ตัวไอ้นี่ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัว Max 10เนี่ยจะมาเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ Max 10สีดำที่ผมเคยให้เอาให้ดูไปนั่นเอง นะครับผมแล้วก็วันเดียวกันเลยนะครับผมวันเดียวกันเลยก็จะมีเติมครบ299รับกระทะใบตองด้วยนะครับผมวันที่17ถึง23นั่นเองนะครับผมแล้วก็ วันที่20นะครับผมวันที่20กุมภาพันธ์ถึง5มีนาคมนะครับผมก็น่าจะมีเซตที่หลายๆคนเนี่ยแบบน่าจะรอคอยกันเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเซตนี้มันก็ถือว่าเท่เลยนะครับผมเป็นหัวที่เท่มากๆสำหรับผมนะฮะผมขออนุญาตหาก่อนกันละกันนะครับน่าจะเป็นเซตที่เขาเรียกว่าเซตพระราชานะครับเซตพระราชานั่นเองซึ่งเซตตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของที่เก่ามากๆนะครับเก่าแต่เก๋าเพราะอะไรเพราะว่ามันแบบมันใส่กับอะไรก็เข้านะครับผมหมวกตัวนี้บอกเลยนะฮะแล้วหมวกมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โหแบบชุดมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย GM แล้วผมก็ลืมติดดาวไว้ด้วยสิมันเป็นชุดแบบเนี้ยนะครับผมนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ย้อมสีนะครับย้อมสีจากตัวต้นฉบับนั่นเองนะครับเนี่ยตัวต้นฉบับก็เป็นสีประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นสีต้นฉบับนะครับที่กลับมานั่นเองนะครับในวันที่20 กุมภาพันธ์นะครับผมชุดเต็มก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่เขาใส่แค่ตัวหมวกหรือว่าทรงผมกันนั่นเองนะครับใส่กับอะไรก็เข้าครับใส่กับหน้ากากไฟก็เข้านะฮะใส่กับอะไรก็เข้าอ่ะจริงๆคือแบบเซ็ตแบบแพงๆอ่ะคือแบบใส่มงกุฎคือไปคือแบบคือจบเลยคือสวยเลยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมลองใส่กับกล้ามทองให้ดูดีกว่านะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเซตตัวนี้นั่นเองนะฮะกล้ามทองกันไปนะครับเกงนอนเกงนักแข่งก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าจะเป็นปีกนกนะครับโหใส่กันอะไรก็เข้าจริงๆครับผมกางเกงตัวทรงผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวผู้หญิงนะครับผมชุดผู้หญิงก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเซตเจ้าหญิงที่เป็นสีต้นฉบับนั่นเองนะครับผมสีต้นฉบับบอกเลยว่าก็สวยไม่แพ้กันนะครับเป็นชุดที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับเซตผู้ชายเลยนะครับผมเป็นเซตที่ได้รับความนิยมตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วนะครับนานจริงๆนะชุดตัวนี้ผมบอกเลยถ้าใครจำได้นะครับที่เป็นแบบตอน โหลดเข้าเกมนะครับโหลดเข้าเกมเป็นแบบไอเนี่ยเป็นแบบที่มีแมวอ่ะที่มี skin แมวเข้ามานั่นแหละนะครับผมเป็นรูปเจ้าหญิงเจ้าชาย อันนี้ก็เป็นสีย้อมนะครับผมสีย้อมไม่รู้ว่าจะกลับมาด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าที่เขาฝากมาโปรโมทเนี่ยก็จะเป็นตัวสีหลักนั่นเองนะครับผมสีหลักก็เป็นสีแบบนี้เลยนะครับนี่คนก็ชอบใส่ตัวชุดเนี่ยแยกแล้วก็ทรงผมเนี่ยแยกนะครับน่ารักมากๆเลยตัวนี้ใส่ได้4ชิ้นนะครับผมน่ารักมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่กลับมาด้วยเป็นกิจกรรมเดียวกันเลยนั่นเองนะครับจะเป็นเซตที่พิเศษนิดนึงนะครับเป็นเซตยูนิเซ็กซ์นะครับสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงก็คือจะเป็นเซตนี้นั่นเองนะครับผมเซตแบบนักวิ่งนะครับไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะครับผมเวลาผู้ชายใส่นะครับผู้ชายใส่ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเท่สักแค่ไหนแล้วก็ชิ้นไหนเป็นชิ้นที่ยอดฮิตนั่นเองนะครับผมนะน่าจะเป็นแถบม่วงแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตหาก่อนไถ่ไปไถ่มานี่คือแบบมึนไปหมดแล้วนะคือจำไม่ค่อยได้นะครับผมเวลาแบบมีเพิ่มมา1อันอะไรเงี้ยผมก็แบบจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะน่าจะเป็นแถบม่วงเหมือนกับเซตผู้หญิงเนาะเพราะว่าเป็นแบบเป็นชุดเดียวกันนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองตัวทรงผมของผู้ชายเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยใส่แยกไม่น่าเหมาะสักเท่าไหร่นะครับตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวกางเกงแล้วก็ตัวเสื้อมากกว่าที่เขาแบบฮิตใส่แยกกันนะครับเวลาใส่กับเท้าเปล่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมชอบเท้า Street Fighter มากกว่านะครับเพราะมันดูเล็กกว่าเท้าของเจ้าตัว ไซตามะนั่นเองนะครับนี่เวลาใส่ก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตที่กลับมาด้วยนะครับผมพร้อมกับเซตเจ้าหญิงเจ้าชายนั่นเองนะครับผมซึ่ง3ชุดนี้นะครับ3ชุดนี้นะครับผมก็จะมาเป็นกิจกรรมกล่องสุ่มโทเค็นนะครับผมเอ้ยไม่ใช่กล่องดิน่าจะเป็นแบบการเอาโทเค็นไปแลกนะครับผมไม่กล่องก็เป็นตู้แลกโทเค็นนั่นเองนะครับผมมันก็เหมือนกันนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเอาโทเค็นไปแลกและที่สำคัญนะครับผมสามารถนำมาแลก เซตเจ้าหญิงเจ้าชายได้ด้วยนะครับผมแล้วก็น่าจะไม่รู้ว่าจะแยกแบบแยกชิ้นได้หรือเปล่านะครับแต่ผมเขาบอกว่า อ๋อแยกชิ้นได้นะครับผมเขาบอกว่าสามารถนำโทเค็นมาแลกไอเทมเจ้าหญิงเจ้าชายแบบแยกชิ้นได้ด้วยนะครับผมในวันที่ 20 ถึงวันที่ 5 มีนาคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำคัญเลยเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่เป็นไง เป็นไง สัปดาห์หน้านะครับผมหน้ากากไฟนะครับผมมาแน่นอนแต่ผมยังไม่ชัวร์ว่า มันจะสามารถแบบแลกแบบแยกชิ้นได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเซตเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาให้มาแบบแยกชิ้นแล้วก็แยกสีด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะมาเป็นแบบตู้อะไรนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่ตู้ EVO 100%สำหรับผมนะผมคิดว่าน่าจะไม่ได้มาแบบตู้ EVO 100% นะครับผมเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเวลาอะไรที่มันกลับมาที่เป็นเซต EVO เนี่ยมันไม่ค่อยจะอยู่ในตู้สักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ไม่แน่ก็อาจจะอยู่ในตู้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นสีที่แพงที่สุดนะครับผมนะก็เดี๋ยวมา confirm อีกทีละกันว่าหน้ากากไฟเนี่ยจะมาแบบไหนนะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้มาสัปดาห์นี้นะครับมันมาสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นหน้ากากที่ผมก็รอเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลายๆคนถามมาว่าพี่หัวบาวันมาตอนไหนนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมสามารถล่วงรู้นะครับผมก่อนได้ประมาณ2สัปดาห์นะครับผมเป็นอย่างต่ำนะครับผมที่ผมจะรู้ล่วงหน้านะครับแต่ถ้ามันมีหลุดออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบเอามาบอกท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนรอคอยขนาดนี้ผมต้องบอกอยู่แล้วแน่นอนผมไม่ให้ท่านผู้ชมรอเกอร์แน่นอนถ้าผมทราบนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเจ้าตัวนี้กันดีกว่ามีหลายๆคนถามมาว่าพี่มันออกง่ายหรือออกยากนะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าจะแจกเจ้าตัวปืนทอมสันนะครับผมทอมสันอัพเวลแบบเหมาตู้นะครับตอนนี้ก็ประมาณสักใกล้ๆ 20,000 วิวได้แล้วนะครับผมก็ไปร่วมกันปั่นวิวคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมมีลูกแก้วอยู่3นะครับพิมพ์เขียวนี่เลยนะครับโหพูดปุ๊บก็ออกปั๊บเลยครับพิมพ์เขียวออก1พิมพ์เขียวออก2ฮะมาเด้แล้วก็ไม่ออกแล้วทีนี้ไม่ออกแล้ว <laughs> ไม่ออกเลยนะฮะโอ้โหออกยากอีกแล้วนะครับดูทรงแล้วน่าจะออกยากพอสมควรนะฮะไปรัวๆออกยากออกง่ายก็ดูกันเอาละกัน มาเด้โอ้พิมพ์เขียวอีกแล้วว่ะไปพิมพ์เขียวออกง่ายจังอ่ะเอ้ยพิมพ์เขียวอีกแล้ว พิมพ์เขียวอีกแล้ว มาดิพิมพ์เขียวอีกแล้ว <laughs> พิมพ์เขียวออกง่ายมากท่านผู้ชมเอาจริงๆป่ะคือรู้ไหมทำไมพิมพ์เขียวมาถึงออกง่าย เพราะว่าพิมพ์เขียวเนี่ยมันเราไม่สามารถนำไปใช้กับตู้อื่นได้เว้ยแต่ว่าลูกแก้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับตู้อื่นได้คือถ้าพิมพ์เขียวเราสุ่มไปเกินเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ลูกแก้วเนี่ยมันยังใช้ได้นะครับและรหัสผมเนี่ยมันออกพิมพ์เขียวง่ายด้วยนะครับผมนะก็เลยแบบเป็นประมาณนี้แหละอารมณ์ประมาณนี้นะครับพิมพ์เขียว9ใบลูกแก้ว7โอ้โห เอามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่ Woodpecker นะครับสีทองนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นสีที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็ จะมีสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็โดนแยกออกจากเซต EVO นะครับนี่ถ้าเปิดตัวอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแต่เฟี้ยวแค่ไหนนานๆไปก็โดนเอาออกเหมือนกันค่าสถานะก็เป็น damage 2นะครับผมแม่นยำ1นะฮะลบ magazine ออกไป1นั่นเองก็น่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรูม